คลิปนี้นะครับจะพานานามารับชมรอกหยดน้ำ bait casting รอกตีเหยื่อเบาที่ยังเป็นที่ยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะมีรอกตัวไหนแล้วแบรนด์ไหนบ้างที่เข้าตานะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ มาครับก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วครับ JACK REVIEW FISHING ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการรีวิวรอกตกปลานะครับโดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับรอกตกปลานะครับเป็นรอก bait casting เออจะเป็นรอกหยดน้ำนะฮะไม่นับรอกกลมนะผมเพราะว่าผมเนี่ยชื่นชอบรอกที่มันมีน้ำหนักเบานะครับถ้าเป็นรอกกลมนี่คือมันจะเป็นอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่นะครับในการนำมาทำเอ่อวัสดุต้นแบบเออชิ้นงานนะครับมันจะหนักเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะแต่จะเป็นรอกที่ผมแนะนำเนี่ยคือถือแล้วหล่อเท่อย่างแน่นอนนะครับทำความเข้าใจหนึ่งอย่างนะครับการใช้รอกเหยื่อเบานะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะตีเหยื่อที่มีน้ำหนักมากๆแล้วตีได้ไกลหรือตีเหยื่อที่มีน้ำหนักน้อยตีได้ไกลการถือรอกตีเหยื่อเบานะครับก็คือเหยื่อประเภทตั้งแต่เออหนึ่ง สอง สามกรัมไม่เกินแปดกรัมนะฮะย้ำว่าไม่เกินแปดกรัมหลังจากแปดกรัมเนี่ยคือมันเริ่มหนักแล้วนะครับเออรอกพวกนี้จะทำระยะได้ดีใน step เออในโครงสร้างของเขานะครับอาจจะเหมาะกับหมายใต้ต้นไม้หมายที่แบบตีเค้นให้มันแม่นตรงจุดนั้นๆนะครับเหยื่อเนี่ยคือเราไม่ได้ตีไกลแต่ตีเหยื่อเบาได้ดีควบคุมทิศทางได้ดีนะครับเราเรียกว่ารอกตีเหยื่อเบาก็จะมีประมาณ สามสี่ แบรนด์นะที่จะมาให้เลือกจริงๆแล้วมันมีเยอะมากทุกคนแต่ว่าอันนี้คือที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะเป็นรอกที่ซื้อไปแล้วใช้ถือได้ยาวๆหล่อๆหลายปีเลยก็มาตัวแรกนะฮะจะเป็นรอกจากทางสวีเดนนะครับเป็นเอ่อที่รู้จักเรื่องชื่อลือชากันอยู่แล้วนะครับสำหรับตระกูล เอ บี นะครับหรือ อาบู นะครับ อาบูกาเซียนะครับตัวนี้เนี่ยคือ อาบู เอ แอล ซี นะครับ บี เอฟ เซเว่น หรือ บี เอฟ เจ็ด อ่าเป็นรอกตีเหยื่อเบาที่บ้านเราเนี่ยก็นิยมมา สองสาม ปีแล้วล่ะตัวนี้ผมก็ชื่นชอบมากเลยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดกับทองเนาะเหลืองๆนี่แหละนะครับตระกูลนี้จะออกมามีพี่น้องเขาอีกหนึ่งตัวนะฮะก็จะเป็น spool ตื้นแล้วก็ spool ลึกนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเจ้า spool ตื้นนะครับลักษณะเออรอกหยดน้ำสวยเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยเบามากทุกคนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมนะฮะมีเศษมาด้วยปกติรอกทั่วไปจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเออเป็นเลขศูนย์นะแต่ตัวนี้ก็เป๊ะๆมาเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมแล้วก็อัตราทดเนี่ยก็คือรอบเจ็ดนะครับก็ส่วนใหญ่นะถ้าสังเกตนะครับเออรอกตีเบาส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่รอบหก เจ็ด แปดขึ้นไปจะไม่มีรอบต่ำเลยมีมากแต่น้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะเน้นการตีแล้วก็การลากกลับมานะครับไม่ได้เน้นระยะไกลมากก็เป็นรอกที่มีความทนทานอย่าง มากเลยนะครับสำหรับรอกตระกูลอาบูกาเซียนะครับในเด็กๆนี่บอกเลยผมรู้จักรอกหยดน้ำนะครับค่ายแรกก็น่าจะเป็นค่ายนี้นะครับสำหรับอาบูริโวอ่าเป็นรอกที่ใครๆรู้จักเมื่อก่อนเนี่ยตลาดบ้านเรามันบุกเบิกนะครับก็จะมีไม่กี่แบรนด์อาบูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่สร้างชื่อนะครับในรอกตีปลอมบ้านเราตัวต่อมานะครับข้ามไปอีกหนึ่งแบรนด์นะครับแบรนด์นี้ผมชอบมากเลยชิมาโน่นะครับรอกที่จะนำเสนอคือ ชิมาโน่อเดบารันนะครับ บี เอฟ เอส ปี สองพันสิบหก ชิมาโน่อเดบารัน บี เอฟ เอส ปี สองพันสิบหก นี้ก็บอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วงนั้นนะปีนั้นนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากสำหรับการทำรอกตีเบาของค่ายชิมาโน่นะครับเจ้าอเดบารันเนี่ยปกติหน้านี้เราจะเรียกว่าหน้าเหี่ยวทรงเหี่ยวนะครับมันจะมีตัวปี สองพันสิบห้า มาก่อนนะครับเป็นอเดบารันนะฮะเบอร์ห้าสิบนะผมใช้ตัวนี้อยู่เบามากทุกคนโดยตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมขีดกับสามสิบนะเบามากถือว่าเบาเลย รับน้ำหนักเนี่ยได้อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัม นะฮะก็จะมีอัตราทดอยู่ที่รอบเจ็ดรอบแปดนะครับรอบสูงหมดเลยเนาะลูกปืนเนี่ยให้มาถึงเก้านะครับเก้าลูกเก้าบวกหนึ่งนะครับก็คือมีลูกปืนทั่วไปเนี่ยเก้าลูกแล้วก็เอ่อลูกปืนวันเดย์นะครับอีกหนึ่งลูกนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมในยุคนั้นแล้วก็ เอ่อเป็นรอกตีเบานะฮะส่วนใหญ่ก็จะเน้นตีพวกตามลำธารหรือว่าบ่อกระพงก็มีนะฮะรอกตัวนี้ก็มีคลิกเสียงมาด้วยนะครับไม่ต้องแตะเพิ่มคือหล่อตั้งแต่เกิดนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เออเป็นที่นิยมในประเทศไทยของบ้านเรานั่นเองสำหรับเจ้า Aldebaran บี เอฟ เอส ปี สองพันสิบหก ส่วนเทคโนโลยีเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเรื่องของอะไรมันแน่นปึกอยู่แล้วสำหรับ Shimano นะฮะตัวนี้ก็จะมีเอ่อ Hagane body นะที่เสริมเข้ามานะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น ซี ไอ โฟร์ นะครับ X-Chip นะฮะต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ระบบแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่สร้างชื่ออีกหนึ่งตัวของเจ้า Aldebaran ตัวต่อมานะครับเราก็ยังอยู่ค่าย Shimano เหมือนเดิมนะแบรนด์ญี่ปุ่นตัวนี้ก็เป็นตัวต่อจากตัวปี สองพันสิบหก นะครับเป็นเจ้า Aldebaran นะครับ บี เอฟ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตัวนี้ผมมีใช้อยู่บอกเลยว่ามันเจ๋งสุดๆนะครับสิ่งตัวนี้ที่มันแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับจากตัวเก่านะครับทุกคนก็จะเป็นเรื่องของ spool นะครับตัวนี้จะเป็น spool เอ็ม จี แอล เวอร์ชันสาม ที่มันต่างจากเดิมตัวเก่าเนี่ย สองพันสิบหก spool เนี่ยจะเจาะเป็นรูค่อนข้างเบาแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น spool นะครับที่มีความลึกนิดนึงนะฮะแล้วก็ไม่ได้เจาะรูนะครับ spool เนี่ยจะเป็นพัฒนามาให้นิ่งขึ้นแล้วก็น้ำหนักยังเป็นรอกเหยื่อปลอมนะฮะหยดน้ำที่มีน้ำหนักเบาที่สุดเลยนะตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบกรัม นะครับโคตรเบานะครับถือแล้วเบามือนะครับเบามากๆแต่ลูกปืนเนี่ยจะให้เพิ่มมานะเป็นสิบนะครับสิบ เอ่อสิบทับหนึ่งอ่านะครับก็จะเพิ่มจากตัวเดิมมาหนึ่งลูกนั่นเองนะครับ มีรอบมาเออเป็นรอบเจ็ดนะครับแล้วก็รอบแปด เนาะลักษณะหน้าตานะครับก็ได้เปลี่ยนโฉมตอนแรกเนี่ยเหยื่อตัวนี้เออรอกตัวนี้นะครับผม อยากได้มากแต่พอเห็นสื่อว่าโคมข่าวออกมารีวิวออกมาแล้วหน้าตามันแปลก เออ รู้สึกว่าตัวปี สองพันสิบหก นะครับ หลายๆคนก็เชียร์ว่าปี สองพันสิบหก เนี่ยมันสวยกว่านะครับ แต่พอได้ถือจริงๆแล้วก็เออ มันก็เป็นการเปลี่ยนดีไซน์นะครับ เทคโนโลยีมันต้องพัฒนาขึ้นนั่นเอง ก็แล้วแต่นะครับ บางคนว่าสวย บางคนก็ไม่ว่า <laughs> ว่าไม่สวย สำหรับผมมาซื้อมาแล้วก็โอเค มันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่โฉบเฉี่ยวเท่าปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ตัวนี้มันมีพัฒนามาต่ออีกแต่ว่าจะเป็นแยกซีรีส์มานะครับ เป็น Aldebaran นะครับ ดี ซี เพิ่งออกมาสดร้อนๆเลย แต่ว่า มันจะไม่นับเป็นรอกตีเหยื่อเบาเป็นรอกอเนกประสงค์นะครับ ตีดีมากเนาะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะหาเวลาเอาเจ้าตัวนี้มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับตระกูล Aldebaran นะครับ ตัวต่อมานะครับ ขอข้ามค่ายมาอยู่ที่ค่ายไดว่า เป็นตระกูลที่บอกว่า ซอยย่อยในระบบของรอกตีเหยื่อเบาเหยื่อกลางเหยื่อหนักนะครับ เป็นรุ่นที่ออกทีที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ผมจะย้อนนะฮะ รอกตีเหยื่อเบารุ่นนี้เนี่ย เอ่อ ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์นี้มีเยอะมากๆนะครับ ตัวแรกนะครับ ย้อนมาที่เจ้าตัวนี้เลย Daiwa Alpha Airstream ปี สองพันสิบแปด ครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น body ยอดฮิตนะครับของตระกูล Daiwa นะฮะ เราจะเห็นมาตั้งแต่ พี เอ็กซ์ หกแปด นะฮะ หรือตระกูล Pixie นะครับ รอกตัวนี้จะมีลักษณะสีเขียวนะครับ เออ เฟรมกลางเป็นสีบอลสวยมาก ประเทศไทยจะมีช่วงหนึ่งนะ ที่จะมีนักตกปลานะครับ เอารอกตัวนี้เข้ามานะ แล้วก็มาแยกชิ้นส่วนขาย เพราะว่าชิ้นส่วนของรอกตัวนี้มันสามารถเอาไปแต่งกับรุ่นอื่นๆในตระกูลอัลฟาได้เยอะมากๆ รวมถึง Pixie ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเฟรมกลาง body เอืองนะครับ ลายไกด์ คือแบบเอามาระเบิดขายแล้วได้มูลค่ามากกว่าเราซื้อเป็นตัวมาขายซะอีกนะครับ แต่สิ่งที่ยอดฮิตเลยคือ spool นะครับ spool ของ Alpha Airstream ตัวนี้นะครับ จะเป็น spool ถ้วยตาย ถ้วยตายหมายความว่า เออถ้าเรารู้จักระบบของ spool Daiwa แม่เหล็ก Daiwa นะฮะ มันจะทำงานเวลาเราตีแรงๆไป ถ้วยมันจะกางออกเพื่อเพิ่มความ smooth ในการคุมสายไม่ให้ฟู่นั่นเอง แต่เจ้าถ้วยตายหมายความว่าเราทำถ้วยเนี่ยให้มันขยับไม่ได้ พอทีเนี้ยเวลาเราตีไปมันจะพุ่งแบบ คุมยากนิดนึง แต่มันจะเพิ่มการไหลปลายให้กับ ตัวรอกเรากับการส่งเหยื่อของเราได้ไกลขึ้นนั่นเอง จึงเป็นที่นิยมและก็ยอดฮิตมีช่วงหนึ่งนะครับ spool ตัวนี้ราคา พุ่งไปถึง สามพันห้าร้อย บาท แค่ spool ตัวเดียวนะครับ แพงมากเลยนะครับ น้ำหนักของรอกตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม ก็เป็นน้ำหนักมาตรฐานของตระกูลอัลฟา ลูกปืนจะอยู่ที่หกบวกหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะของ เจ้ารอกตัวนี้เป็นที่นิยมในการตี stream นะครับ มันชื่อว่า stream นั่นคือตีตามน้ำไหล น้ำตกบ้านเรานิยมมากอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณพัน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น Daiwa Alpha Air ที ดับเบิลยู ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็นตัวรอกนะครับที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับการตีงานเหยื่อเบา ซึ่งผมก็มีใช้อยู่นะครับตัวนี้ สเปคคร่าวๆนะฮะตัวรอกเนี่ยหนักหนึ่งร้อยหกสิบกรัม นะลูกปืนหกบวกหนึ่งลักษณะของ spool จะเป็น spool แต่งนะ เค ที เอฟ นะฮะมาออกแบบให้แล้วก็ลักษณะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลซึ่งถือว่าเป็น spool หน้าแคบนะครับค่อนข้างแคบแล้วนะครับในยุคของปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาลักษณะคือเอาไปตีตามนี่แหละบ้านเราจะนิยมตีกระพงเนาะซึ่งผมเนี่ยก็เอามาตีปลาช่อนเหมือนกันเท็กซัสนะตีเหยื่อเบาๆตีดีมากทุกคนนะครับคุมเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายตีสนุกอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำเลยว่าใครสนใจต้องมีนะครับสำหรับรอกสีโทนดำแดงแบบนี้นะครับตัวต่อมานะครับเป็น Daiwa เอส เอส Air ที ดับเบิลยู นะครับก็เป็นตัวล่าสุดรุ่น เอส เอส Air นะครับซึ่งบอกเลยว่าโฉมนี้ทาง Daiwa เนี่ยเคลมว่าเป็นรอกตีเบานะฮะรอกไฟเนตที่ตีได้ดีที่สุดในช่วงนั้นเลยสเปคของรอกนะครับลูกปืนนะครับมีแปดบวกหนึ่งนะครับ spool เนี่ยก็ ยี่สิบแปด มิลถือว่าเบามากๆลักษณะของ spool ตีเบาในยุคปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาสังเกตเลยนะครับว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลหมดเลยน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่า เอส เอส Air เนี่ยจะเป็นตระกูลที่เบานะฮะมีน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัม นะฮะตัวนี้ใส่ระบบ Hyperdrive Design เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ Hyperdrive Design ใครอยากรู้เออมันคืออะไรก็ย้อนดูคลิปเก่าของผมได้อธิบายไว้แล้วนะฮะคือระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะนำเข้ามาใส่ในรอกตีเหยื่อปลอมนั่นเองระบบหน่วงนะครับตัวนี้จะเป็นระบบหน่วง เอส เอส Max Force จะค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับตัวนี้มีเสียงปลาลากด้วยอ่าคลิกเสียง Star Deck นะฮะกึกกึกอ่าชอบมากนะผมไม่ชอบมากแทบจะไม่ต้องแต่งเลยสำหรับรอกตีเบาตัวนี้นะครับหน้าตาก็จะหล่อเหลาเอาการเหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรราชารอกตีเบาของค่ายนี้เลยก็ว่าได้สำหรับ Daiwa Stitch Air ที ดับเบิลยู ตัวปี สองพันยี่สิบ ซึ่งน้ำหนักของรอกตัวนี้บอกเลยเบามากๆนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะฮะเบาจริงๆนะครับลูกปืนตัวนี้ให้มาเยอะมากนะครับสิบสองบวกหนึ่งเนาะ spool ก็เป็น spool หน้าแคบนะครับยี่สิบแปดมิล เค ที เอฟ เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นลักษณะค่ายแต่งรอกอ่าแต่งอุปกรณ์นะครับ spool นู่นนี่นั่นนะครับ จะเป็นเอ่อ เค ที เอฟ เนี่ยมาทำนะแล้วมันจะเพิ่มความเบานะความ smooth ความนิ่งโดยเฉพาะเรื่องของแม่เหล็กของเจ้าตัว Stitch Air ตัวนี้ นะครับซึ่งราคาบอกเลยมันโดดโดดมากนะครับด้วยความเบาด้วยความอะไรต่างๆ หนึ่งหมื่นเจ็ด พัน บาทหนึ่งถึงสองหมื่น เลย ตัวต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวยอดฮิตจาก Daiwa นะครับ ก็คือ Daiwa Silver Kick Air ที ดับเบิลยู Steam Custom ชื่อยาวมากนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือรอกที่เอามา custom นะฮะทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรอก Stream Custom ก็คืองานน้ำไหลนั่นเองนะครับลักษณะของตัวรอกเนี่ยจะออกสีเออ ทองทองดำเออนะครับตัดสวยมากหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับเออลูกปืนนะฮะ spool ยี่สิบแปดมิลนะฮะระบบ Hyperdrive Design ตัวนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยมีคลิกเสียงด้วยเนาะปลาลากนะครับเออลักษณะของถ้วยตัวนี้เป็นถ้วยตายเหมือนกันนะครับเหมือนเจ้าตัว Alpha Stream เลยนะฮะตีไหลตีลื่นตีดีนะครับเหมาะกับงานเล็กๆเหยื่อสองกรัมถึงห้ากรัมตีดีมากสำหรับงานน้ำไหลตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้า Daiwa Giga Bijin Air ที ดับเบิลยู นะครับหรือที่เรียกว่าราชินีตีเหยื่อเบาก็ว่าได้ รอกตัวนี้นะฮะมีลักษณะหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนะฮะลูกปืนสิบสองนะฮะโอ้โหเยอะมากต้องบอกว่าเยอะจริงๆแนว stream อาจีน้ำเค็มนะตัวนี้เป็นลูกปืนกันน้ำเค็มด้วยระบบ Hyperdrive Design นะครับใส่มาเรียบร้อยคลิกเสียงปลาลากมีหมดนะฮะ spool หน้าแคบยี่สิบแปดมิลอ่ามาตรฐานของไดว่าตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบถ้าเป็นรอกตีเหยื่อเบานี่คือจะใส่ spool ยี่สิบแปดมิลนะฮะแทบหมดเลยนะครับก็เป็นมาตรฐานของค่ายนี้จริงๆนะครับสำหรับ เจ้า spool แต่งตัวนี้ใครเห็นจะแบบโอ้ตีออกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยผมเห็นคนใช้น้อยมากนะครับจะเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆเพราะมันเป็นรอกตีเบา spool เนี่ยคือแบบกว้างนะกว้างกว่านิ้วโป้งนิดเดียวนะครับนั่นนะคือมันเล็กมากๆนะแล้วก็สวยจริงๆตัวนี้นะครับเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วบอกเลยว่าโดนใจจริงๆอีกหนึ่งตัวนะครับน้องใหม่ล่าสุด ที่ออกมาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับ Daiwa Alpha บี เอฟ ที ดับเบิลยู ตัวปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโทนดำแดงนะครับตัวนี้แทบจะไม่ต่างจากตัวปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับหรือเจ้าตัว Alpha Air ที ดับเบิลยู นะซึ่งมันต่างหลักๆที่ต่างที่ผมเห็นเลยคือเรื่องของสี body แทบจะ body เดียวกันเลยนะครับสีเนี่ยจะเป็นสีดำด้านสเปครอกนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนะลูกปืนหกบวกหนึ่ง นะครับ เบรกรับน้ำหนักได้ สามจุดห้า กรัมนะครับแล้วก็ตัวแม่เหล็ก นะฮะก็จะโอเคขึ้นปรับมาให้กับเหมาะกับงาน Base Finesse นะฮะ บี เอฟ ก็คือลอกมาจาก Base Finesse รอกตีเบาข้างทางเจ้าตัวนี้อาจจะเหมาะเลยนะครับสำหรับการหยอดการทอย นะครับก็ ใครชื่นชอบนะก็ แนะนำตัวนี้อีกหนึ่งตัวตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับระบบแม่เหล็กก็ดีขึ้นนะตัวนี้เนี่ยฝาข้างจะเหมือนกับ เอส เอส แอร์ หรือจะปรับคลิกๆข้างๆมันปรับได้ง่ายขึ้นนะเออราคาก็แรงอยู่เนาะตัวนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง หมื่นสามพัน สี่พัน เลยนะครับสำหรับเจ้า Daiwa Alpha บี เอฟ ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบห้า นี้นะก็จบกันไปสำหรับการรีวิวรอกตีเบานะที่ยังมีความนิยมนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ใครถือก็บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะฮะแต่จริงๆแล้วมันมีรอกตีเบาที่เยอะมากๆนะครับอยู่ที่เราชื่นชอบแล้วก็ เออราคางบเราไหวเท่าไหนนะครับชอบแบบไหนก็ไปทางนั้นนะฮะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจรอกตีเบาว่าเอ๊ะตัวนี้มันยังน่าเล่นอยู่ไหมหรือตัวนี้น่าเล่นกว่าหรือมีรอกตัวไหนที่มันน่าเล่นนะครับนานาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ในช่องเออคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาสาระดีๆมาฝากอีกแล้วก็อาจจะมีรีวิวหรือ ทำเหยื่อทำอะไรก็คอยติดตามรับชมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ